สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มีข้อคิดดีๆของคนฉลาดที่คิดอะไรก่อนพูด 1. คนที่ใช้อารมณ์มักจะแพ้ เคยสังเกตกันบ้างไหมครับว่าในหนังส่วนใหญ่แล้ว คนที่ใช้อารมณ์มักจะเป็นฝ่ายแพ้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนจะตัวเอกหรือตัวร้ายหากในตอนนั้นใครที่ใช้อารมณ์นำหน้าก็มักจะแพ้เสียส่วนใหญ่ ในชีวิตจริงเองก็เช่นกันครับ หากเราใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาโอกาสที่เราจะผิดพลาดก็มีมากกว่าปกติ ทางที่ดีให้เราคิดก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเอาไว้ก่อน หรือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ให้รีบพาตัวเองให้ออกมาจากจุดนั้นก่อนเป็นอันดับแรก เดินหนีออกมาโดยไม่พูดอะไรเลยก็ยังดีกว่าการแสดงความโกรธให้คนอื่นได้เห็น จากนั้นเราจะไปตะโกนใส่โอ่งน้ำอยู่คนเดียว ก็ไม่มีใครว่าหรอกแต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น การเป็นคนเยือกเย็นดูจะสร้างความประทับใจได้มากกว่า 2. สิ่งที่นำไปสู่ผลลัพธ์ แม้ว่าการคิดก่อนพูดจะช่วยให้เรามีความระมัดระวังและสามารถเลือกพูดในสิ่งที่ส่งผลดีต่อตัวเราได้ แต่ในบางครั้งก็อาจจะทำให้เราต้องย้ำคิดย้ำทำอยู่นานกว่าที่จะพูดอะไรสักอย่าง ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้อาจจะไม่เหมาะเวลาที่ต้องอยู่ในที่ประชุม และทุกคนกำลังต้องการไอเดียอะไร ก็ได้สักอย่างหากการในที่นั่นมีแต่คนที่ต้องคิดก่อนที่จะพูดก็อาจจะไม่มีใครกล้าเสนอไอเดียอะไรขึ้นมาเลย ในสถานการณ์แบบนี้เราก็ควรที่จะเสนอไอเดียอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าดีที่สุดแล้วในตอนนั้นออกไป พูดในสิ่งที่เราคิดให้คนอื่นได้รู้แม้ว่าไอเดียนั้นจะยังไม่ดีพอ แต่ก็ทำให้ที่ประชุมมีหัวข้อในการวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นคำชมหรือคำตำหนิแต่ก็ทำให้แต่ละคนเสนอความคิดเห็นต่างๆออกมา จนท้ายที่สุดก็ได้แนวคิดที่สมบูรณ์แบบออกมาได้นั่นเอง 3. อย่าแกล้งพูดให้ดูฉลาด ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงไหนหรือสถานการณ์แบบใด เราก็ไม่ควรที่จะแกล้งพูดเพื่อให้ดูฉลาด เพราะไม่ว่าเราจะพยายามพูดให้ดูเหมือนคนที่ฉลาดจริงๆเขาพูดกัน เราก็ทำได้แค่พูดได้เหมือนแต่ความสามารถของเราไม่เท่ากับเขา การพูดอะไรเกินตัวแบบนี้จะทำให้เราเดือดร้อนได้ ทางที่ดีให้เราพูดในสิ่งที่ตนเองทำได้และสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดออกไปจะดีกว่า หากสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่เราคิดมาเป็นอย่างดีแล้ว เป็นสิ่งที่เราได้ตั้งใจคิดอย่างเต็มที่แล้ว แม้ว่าเราจะพูดออกไปตรงๆคำพูดของเราก็จะดูฉลาดไปเองโดยธรรมชาติ ไม่จำเป็นจะต้องไปดัดแปลงอะไรให้มากมาย คนที่ฟังเขาดูออกครับดังนั้นพูดในสิ่งที่เราตั้งใจคิดมาอย่างดีแล้ว จะช่วยให้ก่อประโยชน์ได้มากกว่า 4. อย่ารีบพูดเกินไป ไม่ว่าเราจะกำลังโมโหมากขนาดไหนก็ตาม ให้เราตระหนักไว้เสมอว่า เราจะต้องไม่รีบพูดอะไรออกไปในขณะที่กำลังเดือดพล่าน เพราะทุกสิ่งที่เราพูดออกไปในขณะที่โกรธนั้น ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือหน้าที่การงานหากเราโกรธปุ๊บพูดปั๊บ เราจะพูดแต่สิ่งที่เป็นเรื่องลบอยู่ทางเดียวคนฟังก็จะรู้สึกไม่ดีตามไปด้วย คนอื่นไม่ได้มาคิดหรอกครับว่าเราจะโกรธเพราะเหตุผลอะไร แต่เขาจะมองว่าเราเป็นคนชอบใช้อารมณ์ และจะมีท่าทีต่อเราที่เปลี่ยนไปจากเดิมแน่นอน ดังนั้นเราจึงควรที่จะสุขุมเข้าไว้อย่าเพิ่งรีบพูดให้มองไปที่ปัญหาก่อน อย่าไปมองที่คนเมื่อเพ่งไปที่ปัญหาแล้ว เราก็จะมองเห็นทางแก้ไขได้ดียิ่งขึ้น 5. เป็นผู้ให้อย่างเหมาะสม คนเรามักจะต้องการเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเราอยากที่จะให้คนอื่น มายอมรับตนเอง โดยที่ไม่ทำอะไรเลยก็ออกจะดูไม่ดีไปสักหน่อย ดังนั้นแทนที่เราจะรอให้คนอื่น มายอมรับเราก็เป็นฝ่ายยอมรับคนอื่นซะเองไปเลยจะดีกว่า การยอมรับและเอาใจใส่ลูกค้าบรรดาลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน จะทำให้เราได้รับการยอมรับจากพวกเขาได้โดยง่าย หากอะไรก็ตามที่อีกฝ่ายอยากให้ผู้อื่นสนใจ และสิ่งนั้นเราสามารถทำให้ได้เราก็ทำคนเรามักจะยอมรับคนอื่น เมื่อมีใครสักคนมาทำอะไรสักอย่างให้ตนเอง ถ้าเราเอาใจใส่พวกเขาอยู่เสมอเขาก็จะยอมรับในตัวของเรานานๆ ไปยิ่งมีคนยอมรับเรามากขึ้นเท่าไหร่ บารมีของเราก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเอง 6. หาความรู้เพิ่มเติม การที่จะสามารถเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ เราจำเป็นจะต้องมีความรู้ที่มากพอด้วย ดังนั้นเราจึงต้องมีการศึกษาและเรียนรู้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เฉพาะทางหรือความรู้ทั่วไป ยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งจะได้เปรียบ และนั่นก็คือหมายถึงประสบการณ์ด้วยนั่นเอง การที่มีประสบการณ์ด้วยตนเองจะทำให้เราจดจำสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดี และเราก็จะสามารถมองเห็นหนทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริง เมื่อมีทั้งประสบการณ์และความรู้โอกาสที่เราจะเลือกตัดสินใจได้อย่างถูกต้องก็จะมากยิ่งขึ้น การไม่หยุดที่จะหาความรู้จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะทำอยู่เป็นประจำ 7. หาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะเชื่อ ถ้าหากไม่เร่งรีบจริงๆ เราก็ไม่ควรที่จะเชื่ออะไรโดยไร้ข้อมูลหลักฐาน ที่เพียงพอก่อน เช่น ถ้ามีคนดังหรือคนที่มีตำแหน่งหน้าที่มาบอกข้อมูลอะไรมา เราก็อย่าเพิ่งไปเชื่ออย่างเต็มที่ถ้าทำได้ก็ควรที่จะหาข้อมูลให้ดีเสียก่อน เมื่อหาข้อมูลดีๆแล้วเห็นว่าสิ่งนี้เชื่อได้เราถึงควรเชื่อ เวลาเอาข้อมูลอันนี้ไปพูดต่อเราก็จะได้อ้างอิงแล้วพูดได้อย่างเต็มปาก การพูดในสิ่งที่มีหลักฐานและสามารถพิสูจน์ได้จะทำให้เรามีความมั่นใจ พูดได้อย่างฉะฉานคนฟังก็จะให้ความเชื่อถือแก่เราได้ง่าย เพราะเราพูดความจริงแต่ถ้าเรานำคำพูดของผู้อื่นไปพูดต่อโดยที่สิ่งนั้นไม่ใช่ความรู้ของเราที่แท้จริง อีกทั้งยังไม่สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้สิ่งที่เราพูดก็จะดูไม่มีความน่าเชื่อถือนานๆไปก็จะส่งผลเสียต่อตนเองได้ 8. ความรู้ที่แท้จริงย่อมมาจากประสบการณ์ คนส่วนใหญ่อาจจะต้องพยายามศึกษาหาความรู้จากหนังสือก่อน แล้วค่อยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงทีหลัง ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยกว่าที่จะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้น แต่คนที่มีผลงานโดดเด่นมักจะเป็นคนที่มีความชำนาญในการสื่อสารกับผู้คนมาก่อนแล้ว จากนั้นค่อยมาเรียนรู้เพิ่มเติมทีหลัง ซึ่งคนประเภทหลังนี้จะมีความสามารถในการเข้าหาคนอย่างเป็นธรรมชาติ เขาจะรู้ว่าควรทำอะไรผู้คนถึงจะชอบและควรที่จะวางตัวอย่างไร จึงจะเหมาะสม เพราะเขาได้เคยลองผิดลองถูกมาแล้ว ตั้งแต่เด็กๆเมื่อโตขึ้น ก็มีความชำนาญในด้านนี้ไปแล้ว ยิ่งถ้ามีการศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือก็ยิ่งมีความรู้ที่แตกฉานมากยิ่งขึ้น คนที่มีความสามารถในการผูกสัมพันธ์กับผู้คนแบบนี้แหละที่เหมาะแก่การเป็นนักการตลาดอย่างยิ่ง เพราะพวกเขาจะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของนักธุรกิจเลยทีเดียว 9. รับรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงของลูกค้า หากอยู่ในสถานการณ์ที่จำเป็นจะต้องรับมือกับความไม่พอใจของลูกค้า การพยายามตั้งสติและคิดก่อนที่จะพูดย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญ คนที่เก่งในเรื่องการรับมือกับการร้องเรียนมักจะไม่เถียงกับลูกค้าเวลาที่มีปัญหาเพราะนอกจากจะไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรแล้ว ยังอาจจะทำให้ลูกค้ารายนั้นไม่พอใจและไม่มาใช้บริการกับทางบริษัทอีกเลย วิธีที่คนเก่งๆใช้รับมือก็คือการรับรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงของลูกค้า และทำการตอบสนอง และแก้ไขปัญหานั้นอย่างจริงใจ เช่น หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนสินค้า แต่สินค้าตัวนั้นของเราไม่มีก็อาจจะไปหาสินค้าที่คล้ายกันมาให้ลูกค้าใช้ไปก่อนเมื่อของใหม่ มาถึงก็ค่อยนำมาเปลี่ยนให้และอาจจะมีของฝากเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือไปด้วย การแสดงออกถึงการเอาใจใส่แบบนี้จะช่วยสร้างความประทับใจ ให้กับลูกค้าได้โอกาสที่เขาจะกลับมาใช้บริการใหม่ ก็จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการสร้างผลกำไรให้กับทางบริษัทได้ดียิ่งกว่า 10. แสดงความสามารถด้วยผลลัพธ์ ไม่ว่าเราจะเป็นคนเก่งหรือไม่ก็ตามเราไม่จำเป็นจะต้องไปแสดงความเก่งผ่านคำพูดให้ใครได้เห็นถ้าไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพนักงานบริษัทที่จะต้องมีการติดต่อพูดคุยกับลูกค้าเป็นประจำอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องไปแสดงความเก่งให้ลูกค้าได้เห็น แต่ควรที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขามีความสามารถเป็นที่ยอมรับของเรา ส่วนเราก็ทำให้อีกฝ่ายเห็นว่า เราไม่ได้มีดีอะไรเป็นพิเศษมากนักอย่าทำตัวอวดเก่งให้ลูกค้าเห็น แต่ให้อ่อนน้อมถ่อมตนอย่างเหมาะสม ซึ่งจะยิ่งทำให้เกิดความประทับใจแก่ผู้พบเห็นมากยิ่งขึ้น แล้วพยายามสร้างผลลัพธ์ให้เกิดขึ้นให้เป็นที่น่าพอใจให้ได้ด้วยความสามารถของเรา หากผลงานของเราออกมาดี ผลงานนั้นจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความสามารถของเราไปเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้ว เราจะหาข้อมูลดีๆมาฝากท่านผู้ชม